สวัสดีครับ อยู่กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่งไทยแลนด์ครับ เจ้าส้มลายเป็นอะไรครับ อยู่ๆจอดมาเดินขึ้นบกมาหมอบแล้วเนี่ย
เราบอกโอ้ กำลังจะได้ช็อตเด็ดซะแล้วเนี่ย
เป็นอะไรหรือเจ้าส้มลาย
น้ำมันไหลเยิ้มเลย เห็นบอกว่าสายแตกว่างั้น
เป็นอะไรครับเสีย
สายแตก
สายยางแตก
สายบูม
สายบูมแตก
ครับ
บาด งานกำลังเดินนะครับวันนี้
จานเหลาไปทำอะไรเมื่อกี้ ฮะ เจ้าไปเห็นหยัง
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูครับอึ๊บ
แล้วมันเป็นไร ให้ดูแจ อยาก
สายนี่บ่ สายใหญ่นี่บ่ เส้นนอกนี่บ่ อ๋อเส้นนอกนี่แหละครับ
นี่ครับใช่ไหม
ใช่แล้ว
งานงอก
ฉีดออก อาจจะเป็นตามด
เรามีเครื่องมือไหม ไปเอาในรถ เกียร์เลื่อนแล้ว
สายแตกครับพี่น้อง
ดูดิ ดูดิ
สายแตกครับต้องหยุด
อ๋อชาวดีไซน์ตุ้ยเลย
ต้องหยุดซะแล้ว กำลังจะได้ช็อตเด็ดเสียนนท์กำลังจะติดโชว์เลย
ทางเขาทำได้สองรอบก็นั่นแหละ
น็อตล้อเด้อหลุดอยู่นู่น
รอบนะ
เออ นู่นวางอยู่นู่น
มันสรอยกัน
<laughs>
มันสรอย
ยับ งานกำลังจะเดินได้ดีครับวันนี้ สายแตกก่อนงานเดิน
งานเดินกันดีมีให้ดู
<laughs>
มีอะไรให้ดูนะ
เอ๊ะ
เกิดโก้ย
<laughs>
เอาตัว
งานอะไร
เลี้ยงวัวเหรอ
โอ้ โอ้ ถอดธงนี้ไม่ใช่ธรรมดาครับ
งานเดินเงินดีอะไรอีกนะ
มีหมีให้ดู
มี
มีหมีให้ดู
ถามว่าไงสายแตกนะ
<laughs>
แล้วไม่จอรถหาเรา ในจอเตรมมา โอ้มาตอนลง
โอ้ขนมออกแล้วนะคะ
โอ้ได้จบ เดี๋ยวไปกตี ได้ตังค์หมดมั้ย
อ๋อที่
อ่ะจัดเลยจัด
จานเหลาขึ้นไปดูเมื่อกี้บอก
จัดเลย ม้วน
ใช่ไหม
แขนเสื้อก่อน
โอ้สั่งไหนคือก๋วยเตี๋ยวเถอะวะบอยม่วนแก้นเสือกับม่วน
<laughs>
สุดยอดเลยแน่นอนเจ้าหาลูกน้องใส่ได้ดีแท้จานชู
ครับ
หายากได้นี่จังสิเนาะ
ขยันครับ
ไปเดี๋ยวพาไปดูครับพี่น้อง
ฝั่งนึงนี่เป็นประกับ
เกียดก็ไม่เป็นไรมีลูกน้องอยู่เนาะ
นู้กิตอัดในน้องไฮตีนนี่ อนุศาสตร์แทรกเตอร์ เนาะเรียน ลูกพี่เหรอ
ไม่ได้ใจ
โอ้ย
ยังมัน
อยู่นี่มีแต่อาจารย์เลยนะ อาจารย์มัน ทุกคน
เราเป็นอาจารย์โดยไม่รู้ตัว
เรามาแล้ว
แล้วคนไหนคือพ่อล่ะ ฮะพ่ออยู่ใส่พ่อ
มีแต่อาจารย์มีตัวเดียวบอกคุณแจ พี่เรา
ตัวเดียว
มีตัวเดียวบอก
เรื่องวิลตันจ้ะ
นะ
เฮ้ยมันเจริญ
ไปโน่นไปโน่น
ตีบ่เอากลางโฮมห้อง
เอาออก
เจ๊ว่าอะไรนะครับเมื่อกี้
ยี่อักเลิศ
แปลว่าอะไร อักลัดแปลว่าอะไร แมนบอเสียตีแมนบอ เจบอกว่าอักลัดนี่
จริงไหม
คืออะไร
จริงไหมล่ะ
เห็นแกนก็บอก
อ๋อ โอ้เสียตีสมองไวไหม ตาไวหรือ
มันเมนเต้
เอ๊ะ
เดี๋ยวต้องเนาะ
อืม
ผมไม่รู้เรื่องเขาเลย
ถามคนอื่นบนเหล่าวุ้นบ่เคยถามพ่อทงเด็ก
ตัวนั้นเป็นประกับหกเหลี่ยมเลยเนาะ
พ่อทงเคยมีเมียยัง
บอครับ
อีนี่นะ
สูตรเหมือน
เป็นผู้บ่าวบ่ ตอนนี้พ่อทงอายุเท่าไหร่
25แล้วครับ
25แล้วท่านใดๆเมียอยู่มันเมน
เออบางคนเรียนไม่น่าดาว
เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน
อ๋อต้องใช้หกเหลี่ยมป่ะ เลี้ยวมาเท่าหกเหลี่ยมก็ไม่นาน เกลียด
แล้วเราถอดแล้วเราต้องเอาไปให้ช่างซ่อมหรือเราซ่อมเอง
ไปอัดสายใหม่
เอาสายไปอัด
หกเหลี่ยมหกเหลี่ยมอ่ะตูมูลละ คาราเมียนวะ ตามงั้นโอ้ยงั้นต้องสมรา
ตอนนี้เรา ถอดสายออกได้ครับ แต่เหลือหกเหลี่ยม
นี่ชึง
ตอนนู้น
เดี๋ยวนี้เบอร์มวยเนี่ยนี่
ตอนนู้นเมียนเกลือ
อ๋อโอ้ยโอ้ยตะสะบ่
ตะสะเมียนเนาะ
เมียน
เนาะตะสะตะสะเนาะ โอ้แต่จะยุ่มโอน
ใครมีรถเกี่ยวมีไมคโครนั่นแหละ
โยมจันทราเลย เทียบเนี่ย
น่าจะมี
ถ้าแกสะ แกมีรถจรด
ว่าหน่อยปูเย่
โอ้ยโอ้ยตัวมูลเวียหรือโอ้ยหรือน็อต
ตู้ไปเจ
เจ้เวีย
เจนะเจหกเหลี่ยมนะ
แต่นุ่มหมดแล้วเลย
ตอนนี้ทุกอย่างทำอะไรไม่ได้
นี่ก็เป็นสายที่แตกครับพี่น้อง
ผมจะต้อง
ตอนนี้ถอดออกแล้วครับ เจ้าส้มลาย
เจอกันไปครับ
ตอนนี้ก็ ยังเหลือถอดประกับข้างล่างครับ หาหกเหลี่ยมครับหกเหลี่ยมไม่มีเดี๋ยวให้ เจ้าของนาไปหามาให้ <laughs> กำลังไปหาหกเหลี่ยมครับ
เฮ้ย อย่าให้ใจหาย
เดี๋ยวตัว
อะไร
โคตรตัว
ยอกัน
เฮ้ยโอ้ยต้องปึก
น่าจะโจร
อะไรโอ้โหโอ้ยต้องปึกเลย
นี่
ไม่ว่าเฮารู้นะอะไร
เมื่อกี้เกตได้อยู่คาสันไหมอยู่คาช่วยดิ
แรง ขับรถไม่เคยสูดลาย
กำลังมันครับเมื่อกี้ จารชูเอาไมโครมาทำทางไม่ถึง2เที่ยวครับ ตะเปะอีกแล้วพี่น้อง
เอปูเนื้อจรุงลูกกัดครูครูแต่
นะ
เนื้อจรุงเนาะ
ได้ครู
อยู่ครูหัวฟูมานานนี่
ยางเบ้ไอ้
อยากไป
อยากไป
กลัวเงินรถ ใช่ไหมปะ แต่อยากจะปูดูรังโอ้มูนามอย เล่า
นี่
แม่เนาะแม่นะ อะไร มูนา พอ
น้ำหนูก็อะไรอยู่ใส่อัดอ้อยถึงตี
มันนี่ท่านพอยังไม่มา
ป่าตานู่นเลยตามีทุกอย่าง
ตามมีทุกอย่าง
โอเคแต่โอ้อันนี้ใหญ่ไปไม่มีหรอก
ไม่เห็นบอกกีตาร์อย่างนะอาจารย์เรา
ไหนไหนไหนดูสิดูสิ
กูดอตร้องเอาตรง
มีรถเกี่ยวกันมีทุกอย่าง
เออ
โทษเลยไหม
ไหนบอกมาเลยประเจตัวไหน
ถอยได้จ้ะ
พอมาเคยทานอาจ้ะ
ถอยด่าเลยถอยจ้ะ
ป่าหกเหลี่ยมทมไหมโอ้มันใหญ่เกินไม่มีหรอก
โอ้ยับ นะทำมีทุกอย่าง
ถ้าเดี๋ยวพี่ไป พี่ไปไหนหรอก
ตอนนี้ก็รออย่างเดียวครับรอหกเหลี่ยมแล้วก็เอาสายไปอัดบ่
เราตีสามเพิ่ม จำ
<laughs> นี่ โอ้เสียตีไปแล้ว
เรียนเองละ เฮ้เร็ว
เดี๋ยว
มือโคกของกล้วยบอก
มือผมจะด่ามอเตอร์ดูดอยตัวแม่
โอ้
ชนเลยพี่ชนเลย
อีก
ได้เมียใหม่ด้วย
<laughs> เอาแล้วครับ ผัวเมียคู่นี้เอาแล้วอ้าว <laughs> โอ้ อ๋อนี่ อะไรใครหรือ
มันนอนเป็นไหมเป็นหกเลี้ยง
ใส่อยู่นี่
ต่อย
ตัวมีหกเหลี่ยม
อยู่ในหกล้อ
โน่
โทรบอกว่ามีอะไรไปไหน
สายเตะ
สายแตก
ขับไปเอาอะ
ไม่มีครับ
ขับไปด้วยนะ
บอบ้าน ไอ้ดู
โอ้ยายไปเลยครับ
ย้ายมาแล้วนั่นเสร็จแล้ว ส่งงานแล้ว
ส่งงานแล้ว เรียบร้อย
เรียบร้อย
ตอนนี้ก็ รอหกเหลี่ยมครับ เจ้าส้มลายของเราก็สายแตกครับวันนี้
บอกหกเดือนเมากี่ปลาบ้านหน่อยปลาเดือน ตัวเรียบ
คลิปนี้ก็
ถนนใหญ่หน้าอบตเลี้ยวขวาไปเนาะ
จบแค่นี้ครับ
รถพวกรถก่อสร้าง
รอติดตามคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ไปตาม